เดี๋ยวผมให้ดูระบบไฟก่อนนะครับ เริ่มจาก ระบบไฟที่ถังนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนี่ครับผม ไฟที่ถังก็ติดนะครับ เวลาเปิดไฟสูงติดครับผม เวลาเข้าเกียร์ว่างก็ติดครับผม เวลาเข้าเกียร์ก็ปกติครับดับเลย พอกลับมาเข้าเกียร์ว่างก็ติดเหมือนเดิมครับ ส่วนอันนี้ไฟต่ำครับผม ผมเปิดไฟสูงให้ดูครับ นี่ครับผมไฟสูงครับ ไฟต่ำจะติดทั้ง3ดวงนะครับ เป็น ไฟทรงชิคาโน่ครับ กับไฟพาร์ทครับผม ไฟพาร์ทก็ติดปกติเลยครับ นี่ครับ เป็นไฟขอทาง อันนี้เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูครับ โอเคครับผมรถก็สามารถจูนรอบ เดินเบาได้ปกติเลยครับ แต่ถ้าเกิดเดินเบาไปมันก็จะดับแบบเมื่อกี้ครับ ถ้าตั้งรอบไว้ปกติก็ไม่ติดแล้วครับ ก็ติดตลอดเลยไม่ดับครับผม มีปุ่มออฟรันให้นะครับ โทษทีครับผมลืมไฟเบรก อันนี้ไฟท้ายติดนะครับ นี่ครับผม ไฟเบรกติดปกติครับ เดี๋ยวต่อไปลองเบรกเท้านะครับ นี่ครับผม รายละเอียดของแต่งนะครับ ก็มีไฟชิคาโน่ครับ3ดวง แล้วก็แฮนด์โหนทรงชิคาโน่ครับ อันนี้จะเป็นแฮนด์โหน12 นิ้วครับ แล้วก็มี กันล้มครับผม กันล้มของเดิมครับ ของตรงรุ่น ทรงใหญ่ๆเลยครับ ใส่แล้วรถดูใหญ่ขึ้น กับ ปลายท่อทรงไทอัมครับ เป็นท่อเดิมของ W175 ก็จะดู คลาสสิกหน่อยครับ เสียงก็เป็นเสียงรถเดิมๆเลยครับ เรือนไมล์ติดปกตินะครับ เป็นเรือนไมล์อนาล็อกครับผม เวลาขี่ก็ขึ้น ตามเลยครับว่าขี่อยู่เท่าไหร่ อ๋อแล้วก็ลืมพักเท้าครับ พักเท้าเป็นพักเท้า forward แบบเหยียบได้เต็มขานะครับ ส่วนพักเท้าหลัง ก็จะเป็นทรงนี้ครับผม ทรงปกติเลย นี่ครับ รถสียังใหม่นะครับ ไม่มี ชุด แฟริ่งหรืออะไรแตกนะครับผม ใหม่ทุกอย่าง รถสีสดสด สีโครเมียมเงาเงาเลยครับ